สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมผีชื่อพงษ์ครับ คือว่าผมเบื่อกับการหลอกคนแบบเดิมๆแล้วอะครับ มันซ้ำซาก เลยคิดว่าทำ YouTube น่าจะสนุกกว่าเยอะ ช่องผมชื่อพงหลอนป่วนครับ ตอนแรกคิดว่าทำ ASMR หลอนๆจะปัง แต่ปรากฏว่าคนดูบอกเสียงโซ่ผมมันเหมือนคนกำลังซ่อมรถมากกว่า แป๊ก ผมเลยลองทำ challenge ครับ challenge กินพริกเผ็ดที่สุดใน 3 โลก ผลคือพริกมันทะลุตัวผมไปหมดเลยครับ ไม่รู้สึกอะไร คนดูบอกผีก็กินเผ็ดไม่ได้ เศร้า แต่ผมไม่ยอมแพ้ ผมเลยทำ vlog พาเที่ยวบ้านร้าง ปรากฏว่าไม่มีคนสนใจบ้านร้างเลยครับ ทุกคนโฟกัสแต่ผม คอมเมนต์เต็มไปด้วย พี่ผีแต่งหน้ายังไงให้หน้าซีดขนาดนี้ สรุปคือการเป็น YouTuber มันยากกว่าที่คิดเยอะเลยครับ แต่ไม่เป็นไร ผมจะพยายามต่อไป ฝากกด subscribe ช่องพงหลอนป่วนด้วยนะครับ อาจจะมีวันไหนที่ผมทำคอนเทนต์ปังๆก็ได้ บ๊ายบาย